สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมถาสถาพรเกื้อสกุลครับกับรายการเจาะประเด็นโลกนะครับเราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปกับเรื่องราวข่าวสารสถานการณ์โลกที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับผมยังคงเกาะติดอย่างต่อเนื่องกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ของการเจรจาเพื่อนำพาไปสู่การยุติสงครามนะครับแต่ว่าสงครามนั้นยังไม่ยุติในขณะที่ทางด้านฝั่งของยูเครนครับล่าสุดนั้นเสียโปรคอฟซึ่งแน่นอนครับการเสียโปรคอฟนั้นมันจะทำให้ยูเครนนั้นสูญเสียแคว้นโดเนต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับรัสเซียนะครับเพราะว่าโปรคอฟนั้นถือว่าเป็นเมืองยุทธศาสตร์ที่สำคัญเมืองสำหรับการขนส่งนะครับหรือว่าโลจิสติกในการขนเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงเสบียงต่างๆให้กับทหารยูเครนในแนวหน้าในพื้นที่ของโดเนตแล้วก็ลูฮานหากว่าพวกเขาเสียพื้นที่โปคอฟนั่นเท่ากับว่าการลำเลียงพลการลำเลียงเสบียงต่างๆนั้นก็จะทำได้ยากขึ้นนะครับ เรื่องราวทั้งหมดนั้นคุณผู้ชมครับในการเจรจาระหว่างทางด้านรัสเซียกับทางด้านสหรัฐอเมริกาก็เกิดขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียนะครับโดยทางด้านสตีฟวิสคอฟซึ่งเป็นผู้แทนทูตพิเศษของโดนัลด์ทรัมป์เดินทางไปถึงรัสเซียนะครับพร้อมกับทางด้านจาเรดคุชเนอร์ลูกเขยของโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวแทนของโดนัลด์ทรัมป์ในการไปเจรจาครั้งนี้ในขณะที่คนที่นั่งโต๊ะร่วมเจรจาฝั่งของรัสเซียเนี่ยครับคุณผู้ชมครับอย่างที่คุณผู้ชมนั้นได้เห็นนั่นก็คือทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับแล้วก็ทีมงานของเขาที่ปรึกษาของเขาซึ่งแน่นอนครับในการเจรจาพูดคุยนั้นบอกว่ามีการใช้เวลาพูดคุยกันไปถึงห้าชั่วโมงด้วยกันนะครับส่วนข้อสรุปเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังแต่ว่าตอนนี้ไปชมบรรยากาศการเจรจาในครั้งนี้กันก่อนครับ
Купила мне место на верхнем ряду это, полке, да. И мне купила мне а я хочу на верхний ряд.
А теперь со мной давай.
Uh, you've had a, a walk around the city, right?
Beautiful walk. Московские власти.
Uh, together with the Moscow uh, authorities.
Московские власти по праву гордятся тем, что они сделали для развития столицы за последние годы.
Uh,
По праву гордятся тем, что они сделали для развития столицы за последние годы.
The Moscow authorities. For yourselves.
Yes, it's a magnificent city.
Да, это удивительный город.
Moscow in recent years.
Надеюсь, вы смогли в этом убедиться.
I hope you've been able to. Uh, you've had a, a walk around the city, right?
Beautiful walk. Московские власти.
Uh, together with the Moscow uh, authorities.
Московские власти по праву гордятся тем, что они сделали для развития столицы за последние годы.
Uh,
По праву гордятся тем, что они сделали для развития столицы за последние годы.
The Moscow authorities. For yourselves.
Yes, it's a magnificent city.
Да, это удивительный город.
Moscow in recent years.
Надеюсь, вы смогли в этом убедиться.
I hope you've been able to.
หลังจากการเจรจานานกว่า ห้า ชั่วโมงครับหลังจากนั้นก็ปรากฏว่ามีการออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนโดยทางด้านผู้แทนของรัสเซียซึ่งเป็นที่ปรึกษาของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับแต่ว่าการให้ข้อมูลนั้นคุณผู้ชมครับไม่ได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเพราะว่าเมื่อทั้งสองฝ่ายนั้นแยกจากกันจากการเจรจาทางด้านฝั่งของสตีฟวิตคอฟเองก็มุ่งหน้าไปสู่สถานทูตของสหรัฐที่กรุงมอสโกทันทีนะครับเพื่อที่จะไปรายงานการพูดคุยในครั้งนี้ให้กับทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้รับทราบด้วยเช่นเดียวกันการพูดคุยนั้นมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจก็คือบอกว่าฝั่งของรัสเซียนั้นเนี่ยครับโดยเฉพาะประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นไม่ได้ยอมรับเงื่อนไขบางประการที่ทางด้านสหรัฐนั้นเสนอโดยเฉพาะเนี่ยครับเรื่องของการประนีประนอมเกี่ยวกับดินแดนนะครับก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ข้อมูลที่มันมีการหลุดรอดผ่านสื่อมวลชนกันออกมาข้อเสนอของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับซึ่ง บอกว่าทางด้านฝั่งของยูเครนนั้นจะต้องยอมยกดินแดนโดยเฉพาะเนี่ยครับโดเนตกับลูฮานให้กับทางด้านรัสเซียต้องถอนทหารเนี่ยครับที่ประจำการอยู่ในภูมิภาคเหล่านี้เนี่ยครับออกไปแม้ว่าพื้นที่เหล่านั้นยูเครนยังคงครอบครองอยู่ก็ตามซึ่งตรงนี้แหละนะครับสิ่งที่ปูตินเองก็พูดย้ำมาก่อนหน้านี้หลายครั้งนะครับว่าเขาจะหยุดทำสงครามหรือว่าหยุดที่จะโจมตีพื้นที่ของยูเครนก็ต่อเมื่อยูเครนนั้นถอนกำลังทหารออกจากภูมิภาคแนวหน้าเท่านั้นซึ่งตรงนี้ก็เป็นการสะท้อนที่ชัดเจนนะครับว่าเรื่องของข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องดินแดนนั้นไม่สามารถที่จะประนีประนอมกันได้ในขณะเดียวกันนั้นทั้งสองฝ่ายเนี่ยครับที่ยอมรับความคิดเห็นที่ตรงกันนั้นก็คือว่าการเจรจานั้นยังสามารถที่จะนำพาไปสู่การเจรจาลงรายละเอียดต่อเนื่องหลังจากนี้แต่ก็ยังไม่มีการนัดพูดคุยกันระหว่างทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกับทางด้านฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์ในอนาคตนะครับดังนั้นการเจรจาตรงนี้เนี่ยครับก็คงจะต้องรอดูว่าท้ายที่สุดเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลแล้วจะต้องมีการร่างข้อตกลงกันออกมาอย่างไรและเมื่อไหร่ที่ จะนำเอาข้อตกลงนั้นกลับไปสู่การเจรจากับยูเครนอีกครั้งหนึ่งว่ายูเครนนั้นยอมรับในสิ่งที่รัสเซียนั้นนำเสนอหรือไม่ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาอีกนานนะครับเพื่อนำพาไปสู่การยุติสงครามที่มันเกิดขึ้นมาใกล้จะครบสี่ปีแล้วในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมครับโต๊ะเจรจาก็ว่ากันไปในขณะที่ทางด้านดมิโทรคูเลบาคนนี้เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของยูเครนครับตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ ปรากฏว่าเขาก็ได้พูดคุยนะครับที่กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนนั่นแหละเขาก็พูดคุยถึงสถานการณ์สงครามที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้เขาก็บอกครับว่าทั้งยูเครนและก็รัสเซียนั้นเนี่ย ยังมีทรัพยากรจำนวนมากที่จะสามารถต่อสู้หรือว่าทำสงครามระหว่างกันได้เนี่ยไปอีกนานนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นก็ต้องยอมรับว่ายูเครนเองไม่สามารถที่จะปกป้องเนี่ยครับตัวเองได้อย่างเต็มที่อย่างเข้มแข็งในขณะที่ฝ่ายรัสเซียนั้นมีความได้เปรียบในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆดังนั้นเขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่าในเชิงยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยฝั่งของยูเครนที่นำโดยโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เองนั้นอาจจะต้องยอมแพ้ในบางเรื่องในบางประเด็นนะครับเพื่อนำพาไปสู่การประนีประนอมและสิ่งสำคัญนั้นก็คือเรื่องของการนำพาไปสู่การยุติสงครามซึ่งทางด้านดมิโทรคูเลบานั้นก็บอกว่า ยูเครนอาจจะต้องยอมเสียดินแดนเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งในครั้งนี้มันคลี่คลายขึ้นซึ่งไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วซึ่งสิ่งที่ดมิโทรคูเลบานั้นเนี่ยครับได้พูดมันไปสอดคล้องสอดรับกับทางด้านโยฮันวันเดอร์ฟูซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเยอรมนีคนปัจจุบันนี้นะครับเขาเองได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในประเทศซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ครับโยฮันวานเดอร์ฟูนั้นก็บอกนะครับว่าสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นนั้นสิ่งที่จะนำพาไปสู่การยุติความขัดแย้งนั่นก็คือมันจะต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนั้นเสียสละและวันนี้เขาเห็นว่ายูเครนนั้นจำเป็นที่จะต้องมีความเจ็บปวดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นในแนวหน้าเนี่ยครับยูเครนนั้นกำลังสูญเสียอย่างหนักและถ้ายังคงลากยาวสงครามต่อไปอีกยูเครนก็จะยิ่งสูญเสียมากขึ้นดังนั้นเขาบอกว่ายูเครนนั้นอาจจะต้องสละดินแดนบางส่วนนะครับเพื่อที่จะทำให้สงครามแล้วก็สถานการณ์นี้มันคลี่คลายในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยก็จะทำให้เรื่องของการบาดเจ็บล้มตายของประชาชนนั้นมันดีขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นข้อเสนอดังนั้นในเรื่องของโต๊ะเจรจาก็ว่ากันไปครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเคยยืนยันมาโดยตลอดว่าพวกเขาจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวให้กับทางด้านรัสเซียนะครับซึ่งก็เช่นเดียวกันกับทางด้านฝั่งยุโรปนั้นเนี่ยก็บอกแบบนี้แหละครับว่าเรื่องของดินแดนนั้นไม่ควรที่จะมีการประนีประนอมเพราะว่าอนาคตเนี่ยมันจะทำให้ชาติอื่นๆนั้นเอาอย่างรัสเซียก็คือไปรุกดินแดนคนอื่นแล้วก็ยึดแล้วสุดท้ายก็เจรจาแล้วก็จะต้องยอมเสียดินแดนให้กับผู้บุกรุกเนี่ยนะครับในขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับรัสเซียก็กล่าวย้ำโดยปูตินก็บอกว่าถ้า ทางด้านฝั่งยูเครนไม่ถอนทหารพวกเขาก็พร้อมที่จะใช้กำลังยึดดินแดนเหล่านั้นและล่าสุดปรากฏว่ามีการรายงานข่าวอย่างชัดเจนนะครับว่าทางด้านยูเครนนั้นสูญเสียโปคอฟแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับทางด้านฝั่งของรัสเซียแล้วเรื่องราวเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาตามต่อกันช่วงหน้าคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมได้เรียนนะครับว่าล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวว่ายูเครนเสียโปคอฟให้กับทางด้านรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยเรื่องนี้เนี่ยถูกเปิดเผยทางด้านดมิทรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียนะครับซึ่งเขาได้นำเอาบันทึกเทปนะครับที่ทางด้านผู้บัญชาการในสนามรบนั้นมีการรายงานให้กับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียรับทราบในการประชุมสภาความมั่นคงเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมานะครับว่าตอนนี้เนี่ยโปรคอฟแล้วก็วอฟชานนั้นเนี่ยครับได้สูญเสียนะครับฐานที่มั่นต่างๆเนี่ยครับของยูเครนทั้งหมดให้กับทางด้านกองทัพรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยซึ่งแน่นอนครับการเข้าไปยึดเมืองโปรคอฟนั้นจะทำให้รัสเซียนั้นได้ยึดสมรภูมิหลักที่ยูเครนนั้นยังสามารถยึดพื้นที่ต่างๆของตัวเองเอาไว้ได้หรือว่ารักษาฐานที่มั่นต่างๆของตัวเองเอาไว้ได้เป็นเพราะว่าโปคอฟนั้นเป็นศูนย์กลางโลจิสติกในการส่งกำลังบำรุงแล้วก็เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์และก็อาหารต่างๆเนี่ยครับเข้าไปยังทหารของยูเครนในแนวหน้าแล้วก็รัสเซียนั้นพยายามพุ่งเป้ามาสู่เมืองโปคอฟเนี่ยมาหลายเดือนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับยังไม่สามารถยึดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้มีการรายงานว่ายึดได้เพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าล่าสุดเราดูเนี่ยครับคุณผู้ชมครับจากแผนที่เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับโปคอฟนั่นก็คืออยู่ด้านล่างด้านบนที่เป็นสีเหลืองๆนั้นจะเป็นแนวที่ยังมีการสู้รบกันอยู่ส่วนที่เป็นสีชมพูนั้นเนี่ยก็คือพื้นที่ที่ถูกยึดได้ทั้งหมดแล้วนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยโปคอฟนั้นเป็นสีชมพูทั้งหมดส่วนด้านแนวหน้านั้นก็มีการรุกคืบขึ้นไปด้านบนอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าเวลานี้สิ่งที่มีการรายงานต่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นก็ชัดเจนว่าโปรคอฟถูกยึดแล้วถ้าเมื่อโปรคอฟถูกยึดเนี่ยคุณผู้ชมครับเราก็จะเห็นแผนที่อีกหนึ่งฉบับนี่ก็คือแคว้นโดเนตทั้งหมดนั้นเนี่ยครับตอนนี้ก็เป็นสีชมพูแทบจะทั้งสิ้นแล้วเท่ากับว่าตอนนี้ทางด้านฝั่งของรัสเซียนั้นแทบจะยึดโดเนตได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคงอีกไม่นานครับกับพื้นที่ที่เหลืออยู่นั้นรัสเซียก็คงจะครอบครองทั้งหมดนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะเดียวกันนั้นครับฝั่งของทางด้านรัสเซียนะครับก็ยังคงยืนยันโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเองนั้นก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัสเซียเนี่ยไม่ได้ยึดเฉพาะโปคอฟนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยในเบรียนพวกเขาก็สามารถเข้าไปยึดเอาไว้ได้นานหลายเดือนแล้วนะครับเช่นเดียวกันในเรื่องของการโจมตีฝั่งของทางด้านรัสเซียเองนั้นก็ยังคงที่จะโจมตีในหลายภูมิภาคอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเนี่ยครับในโปคอฟนั้นเนี่ยคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าพวกเขาเข้าไปยึดแล้วก็นี่แหละครับก็มีการชูธงชาติของรัสเซียกลางจัตุรัสใจกลางเมืองโปคอฟเป็นที่เรียบร้อยครับ นอกจากโปคอฟแล้วคุณผู้ชมครับแคว้นที่เรียกว่าถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องแทบจะทุกค่ำคืนนั่นก็คือแคว้นเคียฟครับที่ตั้งของเมืองหลวงยูเครนปรากฏว่ารัสเซียนั้นก็คงมีการโจมตีในหลายๆเขตอย่างต่อเนื่องจนมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตเนี่ยต่อเนื่องเช่นเดียวกันรวมถึงเรื่องของแหล่งจ่ายพลังงานที่สำคัญไม่ว่าไฟฟ้าไม่ว่าน้ำประปานั้นก็ถูกทำลายในช่วงฤดูหนาวนี้เนี่ยครับประชาชนคนยูเครนเองนั้นก็คงต้องอยู่ด้วยความยากลำบากครับ
Йде ще один.
Ми не були, ми типа, ми як?
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่นำมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันในค่ำคืนนี้นะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้อย่าลืมนะครับเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปในค่ำคืนนี้เวลาหมดลงแล้วผมพร้อมทีมงานลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์